โอเค
พอแล้ว
สวัสดีครับผมชื่อปุ้ยนะครับวันนี้จะมารีวิว ไก่เมืองแพร่เป็นไก่ที่ คิดว่าถูกที่สุดแล้วนะไป ต่างจังหวัดมาเนี่ยถูก ก็คือมันผมใส่อินเสิร์ตนะว่าจะมีร้านเป็นแบบไหนแล้วมีไก่อะไรบ้าง ตอนเนี้ย ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อไก่มา3อย่างคือเฮ้ยไม่ใช่ไก่ดิมันซื้อที่ร้านอะมา3อย่าง ก็คือมีเห็ดเข็มทอง ทอดเนาะ20 บาทเนี่ยไปกองเนี่ยที่จริงมันเยอะกว่านี้ผมกินไปหน่อยละ แล้วก็ ฟอสซิลเนี่ยมันคืออะไรวะคือฟอสซิลเนี่ย
โครงไก่
มันคือโครงไก่ฟอสซิลดู จอยังไม่พอเลย ใจ30 บาทนะเนี่ย30 บาท สุดยอด very good อันนี้40 บาทเนื้อล้วนๆนะครับ ใหญ่ เท่าหน้าผมเลย ก็ เนาะแต่ข้อ เขาให้เยอะนะแต่เขาอาจจะชดเชยให้แบบน้ำจิ้มแค่นี้นิดเดียว3 ถุงปิ๊ดเนี่ยก็คือ ไม่ work ว่ะแต่คือ ผมว่ารสชาติเคยกินมาหนึ่งรอบว่าอร่อยนะแต่น้ำจิ้มเขาให้นิดเดียว คุณมีน้ำจิ้มก็เอาน้ำจิ้มที่บ้านใส่ <laughs> ไม่ยาก เริ่มกินเลยไม่อะไรหิวละ นะเริ่มจากเห็ดเข็มทองทอด <laughs> กรอบปะ กรอบมาก แป้งนะแป้ง ดู กินชิ้นเดียวอิ่ม ยันโลกหน้าเลยนะบอกเลย หยิบกินได้นะ ผมพูดกับคนหลังกล้องนะผู้ชมก็หาอะไรมากินด้วยก็ได้เพื่อคุณหิว แกน สำลักไม่ใช่แกนสำลัก เนี่ยคนที่อยู่หลังกล้องนี่เขาก็หิวด้วยนะเห็นไหมเมื่อกี้ <laughs> เอาแพร่วะฮั่น ดอก ดูนะ เยอะ แป้งล้วนๆนะ ทุกทีเขาจะเป็นแบบอะไรนะไก่ชุบแป้งนะนี่เป็นแป้งชุบไก่นะ เนื้อเน้นๆเอาไว้ปะ วันนี้ผมมายืมสถานที่บ้านคนคนหนึ่งนะครับ ก็เลยอาจจะมีเสียงโวยวาย นิดหน่อย เดี๋ยวจะมีคลิปกินนะ บะหมี่อะไรนะบะหมี่ รีวิวบะหมี่เย็นเรียกว่าอะไรบะหมี่เย็นอะไรวะ
มินจู
บะหมี่เย็นวิงโช เป็นคนที่คิดแท้ๆลืม เดี๋ยวจะลงเร็วๆเนี่ย คือ มันจะมีไฮไลท์อยู่ก็คือ จะมีคนคนหนึ่งเขาจะกราบเบญจาข้าพเจ้ากับผมนะผมก็รอเฝ้ารออยู่ อ๋อแมว กับแมวเต็มบ้าน คือได้ยินเสียงแมวก็อย่าไปโทษนะครับบ้านหลังนี้แมว889ตัว กินลำบากว่ะ เอาไงดี ลองกินให้โชว์ดูก่อนแล้วกันว่ามันประมาณไหน มันก็เป็น
แพง
แป้งล้วนๆ <coughs> นี่ความ มีแค่แป้ง แล้วก็แป้ง แล้วก็แป้งสามอย่าง ไม่มีอะไรเลย มันเป็นซี่โครงอะคือแบบแป้งจนชุบจนแบบ เนี่ย
มันน้อยอยู่
แป้งนะเนื้อคือเศษวิตามินของมัน ต่อมาเนี่ย ปิดคลิปก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมจะได้มากินยาวๆแล้ว เพราะมันนานไปคนอาจจะเบื่อก็ได้นะการกินแบบเนี้ยนานๆหรือว่าคุณชอบปะถ้าเกิดชอบก็คอมเมนต์นะเดี๋ยวผมข้างหน้าผมจะตั้งกล้องกินสักชั่วโมงอะไรก็ได้หมูกระทะ <laughs> โอเคถ้าเกิดชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจะเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะครับผมโย ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับผม